เฮ้เฮ้สวัสดีจ้า พูดอย่างกับชิคกี้พายอันนี้เรามันจะมาเล่นเกม Magic Survival อีกครั้ง แต่นี่คือ EP 2 เราจะมาเล่นอีกแบบหนึ่ง แล้วเราจะเล่นอีกสายยิงแทน สายวิสาด ตอนนั้นเราเล่นสาย Circle ไปเนาะ สายวงกลม Electromancy เนาะ เริ่ม ตอนนั้นเล่นสายนี้ไป Storm Measure ก็คือเป็นสายวงกลมมาแหละ สายรอบตัวเราซึ่งเล่นเราเล่นไปในคลิปก่อน เราลองเล่นสายวิสาดบ้าง ซึ่งสายนี้เป็นสายเริ่มต้น ก็ลองเล่นเลย เซตไว้ แบบนี้ก็เล่นไปแล้ว เล่นแบบนี้บ้าง นี่ อาโบทารุย ในผืนป่า ป่าลึกลับ ป่าหมอก skin ก็เหมือนเดิม ฮังกี้แมนเหมือนเดิม เก็บจุดเหมือนเดิมมาแหละ เหมือนอากาศตัวเองหมดเลย เก็บปุ๊บเราก็ได้มา เอาอะไรดีเนี่ย เอาเกาะก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราต้อง save ตัวเองก่อน พวกนี้ยังไม่ต้อง เพราะว่ามอนพวกนี้มันยัง ตีง่ายอยู่ ไอจุดๆตีของเราเนี่ยมันยัง ตีมันตายอยู่ เราเอามา save ก่อน เอานี้ก่อน ตีจุดๆๆเข้าไปอีก ปุ๊บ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  ตีปั๊บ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  อันนี้ละ เราจะเล่นไปธนูแล้ว มันจะมี Arrow Magic นะ ที่เห็นเป็นปล่อยเส้นๆนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้องฟาร์มพวกนี้ไปก่อน เขตสีแดงนี่คือ ถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่อ่ะ ไอพวกมอนเนี้ยมันจะวิ่งเร็ว มันจะเล็งเรามากขึ้น เล่นเป็นอย่างนี้แล้วกันสายฟ้า ปึ้ม ปึ้ม เก็บจุดไปเรื่อยๆ ถ้าเลือดเราลดเราก็ไปเก็บหัวใจ เลือดเราไม่ลดไง เพราะเรามีเกาะอยู่ มันพวกนี้มันตีได้แค่ระยะใกล้อย่างเดียว หรือมันจะมีบางตัวที่เป็นตัวระเบิด พอจะระเบิดปุ๊บมันจะเป็นวงกว้าง หน่อยๆ ถ้าเราอยากอยู่ใกล้มัน ไม่งั้นเลือดเราจะลดด้วย แต่ไม่มีมาตอนไหนที่มันยิงไกลนะ ไม่มีเลย เขาการันตี เอายกเว้นแมปมือ ไม่มีหรอก นี่คือ Magic Arrow อันหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันนะ มันคล้ายๆกับยิงปิ้วปิ้วปิ้วแหละ แต่ว่าเราชอบอันนี้ที่สุด เนี่ยยิงเป็นอย่างเงี้ย มันลดเร็วกว่า มันยิงทะลุด้วยอีกอย่าง เขียนสีแดงแล้ว มันก็จะวิ่งเร็วแล้ว จะเห็นว่ามันจะมีบอล มอนจุดขาวๆ นี่แหละ จะวิ่งเร็ว มันจะทำให้เราไปโดนมันด้วย เฟรมเหมือนกัน ก็เราดูกันแล้วกัน ว้าย เอานี่ประหาร execute นี่ ไอเทมเมื่อกี้ของเมื่อกี้คือถ้าโดนก็คือมันก็คือตายเลย ปกติก็ตายแล้วนะ แต่มันทำให้ตายง่ายขึ้นจะเห็นว่ามีหัวกะโหลกสีแดงแดงนี่คือการประหารนะคือ execute ก็คือ ถึงขั้นเลือดเมื่อไหร่ก็คือตายเลยต่อให้เลือดเยอะประมาณสัก มากแค่ไหนมันก็ตาย หายากมากนะ ที่เราจะต้อง ครั้งเดียวแล้วก็คลิปที่แล้วเราก็เจอ ตอบตัวหน้าด้วยเอาสายฟ้า ลองหนลองหนลองหน ดูลองหน ปุ๊บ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  มูวิ่งเร็วเหรอ โรคจิตนะ อาจไปยุงก็เยอะจะกัดแต่เราอย่างเงี้ยนะเป็นโรคจิต เอาวงกลมนี่แหละ พอช่วยได้อยู่ หาอะไรที่มันอยู่ใกล้เรามาก่อนถ้าเป็นพวกเขตไอ้พวกวง น้ำแข็งลาวาพวกนี้ค่อยใช้ใน late game เพราะตอนนี้เรายังไม่มีอะไรประกันเรา ก็ใช้ได้นะแต่ว่า มันต้องอยู่ในนั้นอะ ซึ่งมันไม่ค่อยดีอะ อะไรดีนะ magic เอา magic cooldown แล้วกัน cooldown มากขึ้น cooldown เร็วด้วย 5% จริงเราเอา เราบอสโซก็ได้นะแต่ว่าเรา โหดเกินไง <laughs> เราเลยสามารถหลบไปพวกนี้ได้อยู่แล้ว เก็บจุดไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ก็ถ้าไม่อยากไปไหนก็อยู่ที่เดิมก็ได้ฟาร์มพวกนี้เอาแต่ก็ต้องระวังตัว จะลำบากหน่อย ถ้าเป็นสาย circle นี่มันง่ายแล้วนะ วงกลมเนี่ยช็อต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 เม็ดเนี่ย ได้แล้ว อู้ได้ของดี แต่ว่ามันต้องเป็น fireball อ่ะ เราไม่มี fireball โอ้ เอานี่ดีกว่า ไม่มีอะไรน่าสนใจก็กด อันข้างล่างได้ ด้านระเบิดอะระเบิด พวกนี้เราโดนแล้วมันเกือบตายนะเพื่อเราครึ่งหลอดนะ หรือไม่ก็ตายเลยได้เนี่ย เราก็เลยต้องมีเกราะมา save เราไง คือย้ำมันนะ เก็บพวกนี้ก่อนเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย ยิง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  เอาเลเซอร์แล้วกัน flame ยังไม่เอาอะ flame เราไม่ต้องก็ได้แต่จริงๆ up ก็ได้แหละแต่ คนมันมั่นมันอยากได้ อันสีขาวนี่คืออมตะนะ เราจะไม่ตก โดนสถานะอะไรเลยแต่เราเก็บแล้ว วะ มาดิ เข้ามา อู้อู้อู้ เกาะพัง เกาะยังไม่แตกนะเนี่ยมันดีจริงโอเคเกาะหายไปแล้ว ต้องรอให้มันคูโอ้ย เราเป็น cooldown อีก เอาลาวาโซนแล้วกันเดี๋ยวให้ลาวาโซน มีสึนามิด้วยนะเอาสึนามิ มาช่วยเผื่อด้วย เข้ามา เออ สึนามิมันจะคล้ายกับ หอก เมื่อกี้นะมันจะคล้ายกับหอกที่เราเล่นไป เอาเกาะแล้วกัน ประหารพวกมันนะ อะไรเดียว อันนี้นะ ดูโหดดี ว่าระเบิดมานี่กูกลัวนะ เต็มไปเลย เราถอยพวกนี้จะดีเราสู้ไม่ไหว มันยิงได้แหละแต่เราจะมีโอกาสโดน damage เยอะมากกว่า ปุ๊บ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  เอาลาวาโซนแล้วกัน แต่อาร์เซนอลมีอาร์เซนอลดีกว่าอาร์เซนอลมีจะมา ช่วงนี้เราใช้ ลาวาโซนได้ลาวาโซนมันจะเกิดจุดใดจุดหนึ่งแล้วแต่มันจะ spawn ถ้ามัน spawn เราไปอยู่ตรงนั้น นี้มันจะช่วยเราด้วย คล้ายๆกับ circle แต่เป็น circle ขนาดย่อม ซึ่งเคลื่อนตามมาไม่ได้ เอา Frost Never เลย คล้ายๆกันเนี่ย แต่เป็นน้ำแข็ง นะ มันจะเป็นประกายประกายประกายออกมาจากตัวเรา แต่กว่าจะออกมาก็นานอยู่ นี่แหละเหมือนเดิม ซึ่งถ้ามันโดนน้ำแข็งเราอ่ะ มันจะทำให้ไอ้พวกมอนเนี้ย สตันชะงักไปช่วงหนึ่งมันถูกแช่แข็งก็ดูเห็นไหมเป็นสีฟ้าถ้าเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยก็คือโดนแช่แข็งเลย ครับก็ เอากวดตา มันมากไปแล้วโอ้ตะเคียว ไม่รู้มันทำอะไรได้ ไม่ได้อ่าน จะมาเกี่ยวกับการเก็บ อะไรสักอย่าง ซัมมอน อันนี้ดีกว่า เอาให้มันยิงทีขึ้น เราไปอยู่ตรงนี้ก็กลัว เห็นเงี้ยๆนี่คือลุ้นนะเนี่ย ว่าจะผ่านแบบนี้หรือเปล่าเพราะแบบนี้ไม่เคยผ่านเลย เว้ย หินกล้อง เอาสักอันลดคูลดาว เอาบาโซนแล้วกันมันเราจะได้มีสองที่ เคมีสองที่ละเราไปอยู่ตรงนี้ แล้วอยู่ไกลกันด้วยเนี่ยถือว่าดีมากเลย อันนี้กัน เคมีสามที่ ปึ้ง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  ปึ้ง นี่แม็กซ์เลือดแล้วกันเลือดต้องเยอะ ไม่ใช่สามที่โอ้ลืมไป ทำให้วงมันขยาย ใหญ่มากขึ้น ตอนนี้มันพออยู่ประมาณ ว้า เกือบโดนแล้ว โอเคเอานี่แหละเลเซอร์นี่มันจะ เดี๋ยวรอตอนที่เราเก็บได้นะมันจะน่า มันจะโคตรสนุกเลย อันนี้เก็บอะไรไม่ค่อยได้ละ เรามาเก็บไอ้พวกนี้ ก็ต้องมาระวังไอ้พวกนี้ มอนเนี่ย สายฟ้าเอาอะไรดีอ่ะ ต้องอ่านก่อน จำนวนสปิริต โอเค เอาอันแรกดีกว่า การอัญเชิญ นี่แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรกับเวทที่เราได้หรือเปล่า ฟ้าเราใกล้จะอัพแล้วใกล้จะ อัพขั้นอีเวอร์แล้ว ว่าดีแต่นั่น เอาน้ำแข็งมาคอมโบกองไฟ อันนี้ดีกว่า หายถี่ขึ้น ลดกรอบ ชีวิตที่แล้ว ได้ขึ้น ใช่ เลเซอร์ ปึ้ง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 คนฟินเลย ฟินมากบอกเลยฟินสุด อันเนี้ย รีเจน เพิ่มเกาะ เพิ่มชิลให้ตัวเอง เอาวงกลม เนี่ยเราเริ่มสู้ได้แล้วเห็นไหม เราจะดีกว่าสาย circle อีกหนึ่ง ในช่วงนี้มันจะดีกว่าตรงนี้ เขาเรียกว่าลาวาโซนมันจะแรงด้วยมันทำ damage แรงด้วย ไอ้วงกลมนะถ้าศัตรูเดินผ่านเข้ามามันก็ยัง ไม่โดน damage อะไรมากแต่อันเนี้ยมันเข้ามามันยังโดน damage โคตรช่วย ก็ barrier เอา barrier แล้วกัน ปวดแล้ว แต่มีข้อเสีย ลาวาโซนมันจะเกิดที่ไหนเราก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันเอาเผื่อไปเกิดที่ไกลๆอย่างเงี้ยอย่างนั้นน่ะว้ายตายห่าแล้วเอาไงดีกูเนี่ย ลาวาโซน ถ้าเป็นแบบเราเล่นเป็นสายแบบ ไม่ใช่สายที่เคลียร์เร็วขนาดนี้ มันจะยาก เพราะเราโดนพวกนี้ตีด้วย ต้องมาลุ้นอีก จะ อันนี้แล้วกัน ไป อันนี้แหละเลเซอร์นี่แหละเลิศ แต่สุดแค่ ได้ เริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว อืม เต็มเลย เฮ้ยเมื่อกี้จะอัพลาวาตัวแล้วโอ้ยทำไมอัพเนี่ย โอ้ยหมดแล้วผ่านไปแล้วไปกด น้ำแข็งเอาบอลแล้ว ถึงบอลแล้วถึงบอลแล้วถึงบอลแล้ว มีกว่า มีไป ต้องรออีก อะไรเยอะเต็มเลยโอ้ยน่ากลัวโว้ย เจ็บเฮ้ย อุ้ยโอ้ยไม่ได้เอาลาวาโตเลยโอ้ เน็ตไหวเนี่ย เย้ เราผ่านแล้วอู้ ก็จบไปแล้วนะกับแมปนี้เป็นไงสนุกไหม ถ้าสนุกแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เตรียมพบคลิปหน้า ตอนนี้ บาย